สวัสดีครับ ผมเอกนะครับจากบ้านจูเจ่มสวนไผ่กิมซุงนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูว่าที่สวนนะครับ เราจำหน่ายกิ่งพันธุ์มีไผ่พันธุ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เศรษฐกิจนะครับ ก็คือไผ่กิมซุงนะครับพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ไผ่กิมซุงข้อดีของไผ่กิมซุงก็คือเขาจะ ตัวนี้ขนาดกิ่งพันธุ์กำลังสวยเลยนะครับ ก็คือโตเร็วนะครับ ห้าถึงหก เดือนก็สามารถตัดตัดจำหน่ายได้แล้วนะครับ หน่อก็คือน้ำหนักดีนะครับ หน่อ อยู่สักเกือบหนึ่งกิโลนะครับต่อหน่อ หรือบางตัวก็กิโลขึ้นนะครับ สามารถทำหน่อนอกฤดูได้นะครับทำอาหารก็เป็นพวกผัดนะครับ แกงหน่อไม้นะครับ ต้มจืดเนี่ยจะอร่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่กิมซุงนะครับ โตไวให้ผลผลิตเร็วนะครับ มาดูอีกตัวครับ อีกตัวตัวนี้ก็เป็นไผ่ที่นิยมมากนะครับ ในบ้านเราอีกตัวก็คือไผ่เลี้ยงนะครับ ตัวนี้จะขยายพันธุ์โดยการขุดเหง้าเลยนะครับ เป็นเหง้าใหญ่ออกมาเลยนะครับ ไผ่เลี้ยงตัวนี้ก็ทำหน่อนอกฤดูได้นะครับ แต่ว่าทำอาหารพวก แกงหน่อไม้แบบอีสานใส่พวกปลาร้าหรือ ใบยะนางอย่างเงี้ยครับ หมกหน่อไม้ตัวนี้จะอร่อยมากนะครับ ส่วนมากก็จะทำหน่อนอกฤดูขายนะครับ มาส่วนของด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงลำนะครับ หรือบ้านอีสานเราจะเรียกเป็นไผ่สร้างไผ่นะครับ ตัวนี้ก็ขยายพันธุ์ด้วยการขุดเหง้าเหมือนกันนะครับ ขุดเหง้า ส่วนมากไผ่ตัวนี้จะใช้ทำพวกเฟอร์นิเจอร์ได้ดีนะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ก็คือเขาจะลำตรงนะครับ เนื้อไม้จะหนานะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ ก็คือเนื้อไม้เขาก็จะค่อนข้างหนานะครับ สังเกตว่ารูจะน้อยนะครับ ก็คือเนื้อไม้หนานะครับ ตัวนี้แกงพวกแกงลาวหมกหน่อไม้ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆที่ผมเห็นเขาปลูกกันก็คือจะขายลำนะครับ ถ้าทุกคนเคยไปทางอำเภอจังหวัดอุบลนะครับ บุงหวายเนี่ยนะครับไม้ไผ่ตัวนี้เขาจะรับซื้อนะครับ ถ้าเราตัดลำไม่ให้เขาถ้าลำใหญ่ๆก็จะจะซื้อประมาณลำละสี่สิบบาทนะครับ หรือให้เขามาตัดเองนะครับ ก็ได้นะครับ เหมาสวนเขาก็ราคาก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ แล้วแต่การตกลงตัวนี้เขารับไม่อั้นนะครับ ตัวนี้ไผ่ก็เป็นไผ่ใช้ลำได้ดีนะครับ ใช้พวกทำแคร่นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ได้ดีมากนะครับ มาดูอีกตัวนะครับ เดี๋ยวเดินอ้อมมาทางนี้เลยนะครับ อีกตัวตัวนี้เป็นไผ่ ไผ่ ดำนะครับ ไผ่ดำตัวนี้จะเป็นไผ่สวยงามนะครับ ใช้ประดับนะครับ ก็คือพอเขา แก่นะครับ ตอนตอนเขาอ่อนเนี่ยลำเขาจะเขียวก่อนนะครับ แต่ว่าพอเขา เขาเรียกอะไรอะไรคือแก่ลำเขาจะดำนะครับ เป็นเงานะครับ สวยนะครับ ปลูกประดับนะครับ บ้านเรือนได้สวยนะครับ ดู ดูมีบารมีนะครับ เพิ่มดูความเชื่อโชคลาภนะครับ ตัวนี้ก็สวยอีกแบบนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่อีกตัวครับ เข้ามาข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานครับ ไผ่บงหวานตัวนี้กิ่งพันธุ์กำลังสวยมากนะครับ กิ่งพันธุ์สวยมากบงหวานเนี่ยข้อดีของเขาก็คือ เขาจะไม่มีไซยาไนด์นะครับ สามารถทานดิบได้เลย ทานเหมือนมะพร้าวอ่อนนะครับ ส่วนมากก็จะหน่อจะทำปลูกแล้วก็ขายหน่อนะครับ หน่อก็คือส่งไปร้านยำนะครับ หรือร้านส้มตำเขาจะเอาไปตำใส่ส้มตำนะครับ อร่อยตัวนี้กินสดได้เลยนะครับ ไม่ต้องต้มนะครับ เอ่อเข้ามาอีกข้างในอีกนิดนึงครับ อยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ไผ่ยักษ์น่านนะครับลำใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ไผ่ยักษ์น่านนะครับ ก็ลำตรงนะครับ ขายได้ทั้งหน่อและก็ลำนะครับ คือเขาจะใหญ่มากนะครับ แต่ว่าความใหญ่ของ ของหน่อหรือของลำเขาจะขึ้นอยู่ตามสภาพพื้นที่ด้วยนะครับ ถ้าเราปลูกในที่สูงนะครับ อากาศหนาวเหมือนเหมือนทางภาคเหนือก็จะลำใหญ่มากนะครับ ใหญ่จนดูน่าเกรงขามเลยนะครับ มาดูอีกตัวครับ ตัวนี้เป็นไผ่ซางงนนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่เศรษฐกิจอีกตัวนะครับ ที่มาร้อนแรงมากนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ซางงนก็คือข้อดีของเขาจะลำตรงนะครับลำตรงเหยียดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยคดนะครับ เนื้อไม้ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถทำหน่อนอกฤดูได้นะครับ หน่อรสชาติดีนะครับ ตัวนี้ก็